สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Batman Curse of the White Knight ใน part ที่ แปด กันแล้วนะครับ ผมบอกกันเลยว่าเรื่องราวนี้นะครับ จะยิ่งเดือดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผมแม้ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่ดูจะเฉพาะสำหรับแฟนแบทแมนตัวยงกันสักหน่อยครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจมาดูกันนะครับ เพราะว่าเรื่องราวนี้นะครับผมแม้ว่ามันจะยาวเนี่ย แต่บอกกันเลยว่ารายละเอียดต่างๆ มันเก็บมาดีมากๆจริงๆ และเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สุดยอดมากๆของ ดี ซี Black Label นะครับ ก็คือเป็น ดี ซี สำหรับผู้ใหญ่นั่นเองครับผม ดี ซี สำหรับคนแบบอายุ ยี่สิบ บวกครับ เรื่องราวก็จะมีความรุนแรงโหดมากกว่าเรื่องราวอื่นๆหน่อยนะครับผมและในวันนี้เลยครับเราก็จะได้เห็นความโหดที่แท้จริงกันแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับกับ Batman Curse of the White Knight คำสาปแห่งอัศวินสีขาวใน part ที่ แปด ครับผมหลังจากที่ตัวของแบทแมนและฮาร์ลีย์ควินนั้น ได้มาสำรวจเรื่องราวต่างๆ และได้พบกับศพอีกศพหนึ่งเพิ่มจากห้องขังเก่าของโจ๊กเกอร์ครับ เหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดมาที่ฝั่งของกอร์ดอนที่ได้มาอยู่กับเหล่าเพื่อนตำรวจของเขากันบ้าง ฟังให้ดีนะทุกคน ตัวของฉันนะตัดสินใจแล้วว่าฉันจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้ากรมตำรวจนะ ตัวของฉันไม่ต้องการทำให้หน่วยตำรวจของเรานี้ต้องมาเจ็บปวด หรือได้เจอกับเรื่องแย่ๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของบาบาร่าที่ถูกเปิดเผยออกมา และฉันได้คิดเอาไว้อย่างถี่ถ้วนแล้วล่ะ ว่าคนที่ควรจะได้รับตำแหน่งต่อจากฉันเนี่ยคือเธอยังไงล่ะมอนโตย่า แต่มอนโตย่าก็ได้สวนกลับไป แล้วบูล็อกล่ะ และตำรวจอีกมากมายหลายร้อยคนล่ะ พวกเขามีคุณสมบัติมากกว่าฉันอีกนะ ดูเหมือนว่ามอนโตย่าจะรู้สึกว่าตัวของเธอไม่คู่ควรกับตำแหน่งนี้สักเท่าไหร่ แต่บูล็อกก็ได้เข้ามาปลอบใจเธอ ว่าตัวของฉันเองนะไม่ได้เหมาะกับตำแหน่งนี้หรอกนายหนู เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงถึงเวลาแล้วที่ต้องให้ผู้หญิงเนี่ยมันนำองค์กรของเราบ้างนะ บูล็อกนะครับได้พยายามจะเข้ามาให้กำลังใจ ตัวของมอนโตย่าจิมเองเนี่ยก็เสริมเรื่องนี้ไปด้วยนะครับผมแต่ตัวของมอนโตย่าเองเนี่ยก็ยิ่งดูไม่พอใจนะครับว่าการที่เธอจะได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้ากรมตำรวจเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามุมมองที่เราอยากจะส่งเสริมการให้ทุกคนได้โอกาสเท่ากันอย่างนั้นเหรอ ให้ผู้หญิงได้มีโอกาสไปอย่างนั้นบ้างหรือยังไงกันไอ้เรื่องเหลวไหลพวกนั้นนะนะ และเมื่อมอนโตย่าพูดออกมาดังนั้นนะครับ จิมก็โมโหขึ้นมาในทันทีเลย ว่าเธอก็รู้นี่มอนโตย่าว่าฉันนะไม่ได้สนใจเรื่องแบบนั้นหรอก ฉันเลือกที่จะให้เธอได้ตำแหน่งนี้ ก็เพราะว่าเธอน่ะเป็นคนที่ดีที่สุดยังไงล่ะ และทุกๆคนก็รู้ถึงเรื่องราวนี้เป็นอย่างดี เหล่าสมาชิกกรมตำรวจแนวหน้าคนอื่นๆนะครับก็ได้เข้ามาช่วยจิมด้วยนั่นเอง ว่าพวกเราน่ะคิดอย่างนั้นนั่นแหละ พวกเราจะภูมิใจมากๆเลยนะ ถ้าพวกเราจะได้รับใช้ประชาชน ภายใต้การนำของเธอน่ะ และเธอก็ไม่ต้องห่วงด้วยหรอกนะว่าเธอจะล้มเหลวนะ เพราะถ้าเธอล้มเหลวเนี่ย เธอก็แค่ไปทำอาชีพที่สองของเธอยังไงล่ะ เหมาะกับการเป็นเลสเบี้ยนชาวเปอร์โตริโกอยู่แล้วนี่ เรียกได้ว่าก็มีการเล่นมุกเหยียดๆกันหน่อยเลยครับผมแต่ตัวของมอนโตย่าเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับ นั่นไงฉันว่าแล้วมุกนี้ต้องมา ก็นั่นนะสิเดี๋ยวเธอก็คงต้องไปเปิด food truck ชื่อร้านก็คงจะเป็นพิงทาโก้สินะมอนโตย่านะครับก็ได้เอาเบียร์สาดไปที่หน้าของบูล็อกแกนี่มันหัวจริงๆเลยนะบูล็อกแต่เอาเถอะครับผมมันก็เป็นแค่มุกตลกที่เล่นกันในหมู่เพื่อนเท่านั้นครับผมใช่นะสิมอนโตย่าถึงฉันเนี่ยจะเป็นคนหัว แต่เธอก็รักฉันใช่ไหมล่ะเรียกได้ว่าช่วงเวลาแห่งความสุขนี้นะครับผมมันจะได้อยู่นานขนาดไหนกันเชียวครับที่ทุกคนนั้นจะได้มาเล่นสนุกมาเล่นตลกกันแบบนี้ตัวของจิมเองนะครับผมได้บอกว่าเขาต้องไปก่อนแล้วฉันมีงานต้องทำฉันต้องเตรียมตัวสำหรับบทสุนทรพจน์ในวันพรุ่งนี้เอาล่ะพวกนายก็อย่าสนุกกันให้เลยเถิดไปนะอย่ากลับดึกมากด้วยก็แล้วกันหัวหน้ากรมคนใหม่จากนั้นนะครับผมตัวของจิมก็ได้ออกจากร้านไปปล่อยให้ตำรวจที่เหลือเนี่ยเมากันอย่างสนุกสนานไปต่อนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นวันผ่อนคลายหลังจากเหตุการณ์เครียดๆที่มันเพิ่งได้ผ่านมาแต่หลังจากที่กอร์ดอนได้ออกมาจากบาร์แล้วเนี่ยนะครับตัวของเขากำลังจะขึ้นรถแต่เขาก็ได้รู้สึกบางอย่างว่ามีใครบางคนตามเขามาและเขาก็ได้หันหลังกลับไปเจอเงาของแบทแมนอยู่แบทแมนฉันกำลังคิดเลยนะว่าฉันเนี่ยจะได้เจอกับนายอยู่นะฟังให้ดีนะฉันขอโทษด้วยละกันเรื่องเมื่อวันก่อนเนี่ยเกี่ยวกับบาบาร่าคือเอาจริงๆแล้วเธอก็เป็นทุกอย่างที่ฉันมีนั่นแหละฉันพยายามจะโน้มน้าวตัวเองว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของเธอเองที่เธอเลือกที่จะเป็นแบทเกิลแต่มันเป็นการตัดสินใจของนายเนี่ยแต่พอเอาเข้าจริงแล้วฉันก็ว่าฉันรู้จักลูกสาวของฉันดีนั่นแหละไม่มีใครบังคับเธอให้ทำอะไรได้ถ้าเธอไม่ต้องการและฉันก็รู้ว่านายคงไม่ทำแบบนั้นหรอกนายคงเคยพยายามที่จะบอกให้เธอไม่ได้เข้ามาในเส้นทางนี้แล้วสินะแต่ได้โปรดเถอะสัญญากับฉันได้ไหมแบทแมนว่าพวกเราจะไม่มีความลับกันอีกต่อไปดีลไหมและทันใดนั้นเองนะครับผมมือของแบทแมนก็ได้ยื่นออกมาแล้วก็บอกว่าได้เลยตกลงเราจะไม่มีความลับกันอีกต่อไปแต่มือที่ยื่นออกมามันไม่ใช่มือของแบทแมนที่เรารู้จักกันครับมันคือมือของอาเซเรลนั่นเองเหตุการณ์ของเรานั้นตัดไปที่ฝั่งของแบทแมนกันบ้างนะครับผมแบทแมนตัวจริงของเรานั้นยังคงอยู่ที่อาคัมและหลังจากการสแกนลงไปใต้ดินและพบศพอีกศพหนึ่งเนี่ยเขาก็จะสามารถวิเคราะห์ทุกอย่างได้แล้วศพที่อยู่ข้างล่างนั้นเป็นกระดูกมนุษย์โดยสมบูรณ์มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า น่าจะเกิดขึ้นจากตอนที่ร่างกายของเขาตกลงมาจากที่สูงน่าแปลกใจนะที่เราพลาดเรื่องนี้ไปได้ในตอนที่นำร่างของลาฟฟี่ออกมาแต่ก่อนที่แบทแมนจะได้ขุดค้นเรื่องราวนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับผมเพราะว่าฮาร์ลีย์ควินนั้นเกิดปวดท้องขึ้นมาในทันทีไม่ไม่ไม่มันจะมาเกิดขึ้นตอนนี้ไม่ได้ไหนเธอบอกว่าเธอยังไม่คลอดไงฉันคิดว่าฉันคิดผิดนะแบทแมนได้โปรดฉันฉันเจ็บมากๆเลยฉันเจ็บมากๆไปกันเถอะฮาร์ลีย์รีบไปเร็วเราต้องรีบไปจากที่นี่แล้วเธอต้องรีบไปคลอดแต่ดูเหมือนว่าฮาร์รี่นั้นจะทนไม่ไหวนั่นเองนะครับผมไม่ได้แบทแมนลูกของฉันกำลังมาแล้วฉันฉันคิดว่าพวกเราต้องทำคลอดกันที่นี่ บอกบอกฉันทีเถอะว่านายเนี่ยมียาแก้ปวดที่นายใช้กินอยู่ใช่ไหมอยู่ในเข็มขัดของนายน่ะเอามาให้ฉันกินหน่อย แต่แต่ฉันคิดว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยนะเอายามาให้ฉันเถอะนะฉันฉันเจ็บมากๆฮาร์รี่ใจเย็นลงก่อนทำทำตัวให้สบายแต่ดูเหมือนว่าฮาร์รี่นะครับผมจะรู้ดีว่าเธอกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองเดี๋ยวนี้แบทแมนเอายามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะสาบานต่อพระเจ้าเลยว่าฉันจะทำให้นายต้องมาสู้กับผู้หญิงท้องเข้าใจไหมและในขณะที่แบทแมนนะครับผมต้องมาทำข้อฉุกเฉินให้กับฮาร์รี่ควินนี่เองเหตุการณ์ของเราก็ตัดไปที่ฝั่งของ Jim Gordon ตัวของจิมนั้นได้ถูกตัวของอาร์เซเอลซัดลงไปนอนกับพื้นซึ่งจิมนั้นก็เตรียมจะคว้าปืนขึ้นมายิงเขาในทันทีแต่ก่อนที่จิมนั้นจะได้ลั่นไกไปใส่หน้าของไอ้นางรบโรคจิตคนนี้ตัวของอาร์เซเอลนั้นก็ได้เอามือของเขาคว้าปืนของจิมไปนะครับทำให้จิมนั้นลั่นไกไม่โดนตัวของอาร์เซลเมื่อเสียงปืนดังขึ้นนะครับผมตำรวจทั้งบาร์นั้นก็ได้ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่และในตอนที่เขาออกมานะครับผมก็ดูเหมือนว่าตัวของจิมจะได้เสียท่าให้กับอาร์เซลเป็นที่เรียบร้อยแล้วดาบของอาร์เซลนั้นได้จ่ออยู่ที่คอของตัวของจิมบอกบอกบาบาร่าทีว่าฉันรักเธอมากๆและฉันคงภูมิใจในตัวลูกสาวของฉันไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วและในช่วงเวลาที่ตำรวจนะครับผมได้ออกมานี่เองเหล่าลูกน้องของอาร์เซเรลนะครับผมก็ได้ทำการยิงกระหน่ำมาที่เหล่าตำรวจของเมืองก็อตแฮมหากกระสุนปืนนั้นได้กระหน่ำมาใส่พวกเขาซึ่งตำรวจเองนะครับผมก็ต้องรีบหาที่กำบังในทันทีตัวของบูล็อกได้ไปแอบอยู่ในหลังเสาและพอจะยิงตอบโต้ไปได้บ้างแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับตัวของจิมนะครับผมได้อยู่ตรงเนินพอดีนั่นเองครับผมซึ่งตัวของอาซาเอลนั้นก็ได้คว้าคอของเขาขึ้นมาพร้อมกับคว้าดาบที่เปล่งประกายไปด้วยเปลวไฟสีส้มที่กำลังลุกโชนอยู่แก แกเป็นใครกัน ตัวของข้าน่ะเหรอตัวของข้าคือแสงสว่างแห่งโลกใบนี้ใครที่ติดตามข้าจะไม่หลงผิดไปเดินอยู่ในเส้นทางแห่งความมืดแต่จะได้รับแสงสว่างแห่งชีวิตจงบอกปีศาจที่แกกำลังจะได้ไปพบด้วยนะจิมว่าอาซาเอลส่งแกมาที่นี่และจากนั้นเองนะครับผมดาบแห่งเปลวไฟก็ได้แทงทะลุร่างของจิมพร้อมกับเปลวไฟที่แผดเผาร่างของเขาตำรวจทุกคนนั้นได้หยุดชะงักจากเหตุการณ์นี้แต่ดูเหมือนว่าลูกน้องของอาซาเอลนะครับผมก็จะยังไม่หยุดแค่นั้นหากกระสุนนะครับผมได้ยิงมาต่อโดนบูล็อกเข้าหลายนัดจนอาการสาหัสตัวของจิมเองนะครับผมได้ใช้สติเฮือกสุดท้ายของเขาในการคว้าปืนขึ้นมาเพื่อที่จะยิงเข้าไปที่ตัวอาซาเอลหนึ่งนัดทำให้ตัวของเขาต้องชักดาบเปลวเพลิงที่แทงทะลุร่างของจิมออกแต่ตัวของจิมเองเนี่ยก็ได้พลาดท่าตกลงไปและดูเหมือนว่าสภาพของจิมในตอนนี้นะครับผมโอกาสรอดนั้นมันจะน้อยมากๆเลยนั่นเองตัวของเขานะครับผมได้ตกตึกลงไปพร้อมกับเลือดที่เอ่อนองอยู่เต็มพื้นและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมรอติดตามชมกันได้ในตอนหน้าเลยครับท่านผู้ชมคิดว่าจิมจะรอดไหมนะครับผมรอ รับชมกันได้เลยครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยกับผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมและผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกได้รับความบันเทิงจากการได้ดูเรื่องราว Batman Curse of the White Knight นะครับผมคำสาปแห่งอัศวินสีขาวนั่นเองครับแล้วก็ได้มีแฟนคลับบางคนนะครับผมถามผมเข้ามาว่าเรื่องราวนี้จะยาวกี่ part นะครับเพื่อที่จะได้กะถูกไงเผื่อจะเริ่มดูตอนที่มันออกมาจบแล้วอะไรแบบนี้ผมก็จะบอกไว้เลยว่าเรื่องราวนี้ยาวมากๆนะครับผมยาวประมาณ ยี่สิบ part นะครับแล้วเดี๋ยวไว้ทำเสร็จเนี่ยถ้ามีโอกาสนะเราจะเอามารวมกับ part แรกเป็นคลิปยาวๆ part เดียวให้เลยน่าจะยาวแบบ สามสี่ ชั่วโมงเลยเลยครับผมยาวยิ่งกว่าแบบอเวนเจอร์อีกแต่บอกไว้เลยว่าแม่งโคตรมันคุ้มกับการดูมากๆจริงๆครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะกับเรื่องนี้วันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ